ทำดีเอาหน้า ทำตัวอวดเก่ง เลียแข้งเลียขาเจ้านาย เป็นแค่ลูกแม่บ้าน จนก็จนกว่า อายุงานก็น้อยกว่า แต่กลับได้งานจากบอส แบบนี้จะให้ฉันคิดดีได้ยังไง
บอสคะลูกป้าทำงานได้ทุกอย่างเลยค่ะถ้าบอสจะใช้อะไรเรียกได้เลยนะคะ เขาเพิ่งทำงานบริษัทครั้งแรกถ้าทำอะไรผิดพลาดบอสเตือนได้เลยนะคะ
ได้เลยครับป้าจุ๋มไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ถ้าลูกหมูเขาได้ไปทำงานกับพนักงานคนอื่นๆ เดี๋ยวก็มีประสบการณ์เองแหละครับ
ค่ะ
คุณลูกหมูพร้อมเริ่มงานแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะบอส
ดีเลยครับ คุณวางใจได้เลยนะ พนักงานบริษัทนี้ใจดีทุกคน
โอ๊ย
วัน แกเป็นอะไรเนี่ย
ก็ยอดที่ฉันคิดนะสิ มันไม่ตรงสักที ฉันเหนื่อยที่จะทำละ
เอาเธอก็ใจเย็นๆสิ ไม่ต้องถึงขั้นปาข้าวปาของก็ได้
เธอพูดแบบนี้ เธอจะมาทำให้ฉันไหมล่ะ
โอ้ไม่เอาอ่ะ งานฉันยังไม่เสร็จเลย
เห็นไหมงั้นแกก็ทำงานของแกไปเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พนักงานใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ ฉันชื่อลูกหมูนะคะ
อืม
ลูกหมู เดี๋ยวนั่งตรงนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
เราชื่อนุกนะ ส่วนนั่นวัน ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ค่ะ เอ้า แม่คะ
อ้าวลูกหมูพักเที่ยงแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ แล้วนี่แม่กินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยลูกหนูจะไปกินข้าวแล้วเหรอแม่ทำข้าวกล่องมาให้วางอยู่ในครัวน่ะหนูไปกินไป
อืม ไม่เอาอ่ะ หนูรอกินพอแม่ดีกว่า
นานนะลูกแม่ยังทำความสะอาดข้างในไม่เสร็จเลย
ถ้าอย่างนั้นหนูทำช่วยแม่ดีกว่าจะได้เสร็จไวๆทำไมก็หนูอยากช่วยแม่นี่
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
อ้าวนี่ งั้นเดี๋ยวหนูเช็ดกระจกให้แม่ไปทำอย่างอื่นเลย
<sighs> จริงๆเลยลูกคนนี้
ก็ลูกแม่ไง
เอาคุณวันสวัสดีค่ะ
หวัดดีป้า ลูกหมู แล้วเธอไปเช็ดกระจกทำไมอะ
อ๋อ ฉันช่วยแม่ฉันทำงานน่ะ
แม่ ป้า นี่ลูกป้าเหรอ
ใช่จ้ะลูกป้าเองเขาอยู่แผนกเดียวกับคุณวันเหรอคะ
ใช่ ว่าแต่ป้ามีเงินส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีด้วยเหรอ หรือว่าวุฒิการศึกษาที่ลูกป้าเอามาสมัครงานเป็นของปลอม
เออไม่ใช่นะจ๊ะป้าส่งลูกป้าเรียนจนจบปริญญาตรีจริงๆจ้า ถึงป้าไม่มีป้าก็หาเงินส่งลูกเรียนจนจบได้จ้า
อ๋อ แต่ก็คงส่งจบได้แค่ปริญญาตรี สู้ฉันก็ไม่ได้ จบปริญญาโทจากสถาบันชื่อดัง แค่ฉันเอ่ยชื่อมหาลัย บริษัทก็อ้าแขนรับฉันกันหมดแล้ว
อ๋อค่ะดีแล้วค่ะ
ลูกหมู เธอไม่สนใจมาเป็นแม่บ้านเหมือนแม่เธอบ้างเหรอ เห็นเช็ดกระจกเมื่อกี้ก็ดูคล่องดีนี่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ
นี่วัน
ฉันล้อเล่นนะทำซีเรียสไปได้ โอเค งั้นฉันไม่กลัวแล้วดีกว่า ฮ่า บริษัทมีลูกแม่บ้านเป็นพนักงาน เสื่อมเสียภาพพจน์หมด
ไม่เป็นไรลูกอย่าไปสนใจเลยเราทำหน้าที่เราให้ดีก็พอ
ค่ะแม่
ที่ผมเรียกพวกคุณมากระทันหันเพราะผมมีเรื่องจะแจ้งให้พวกคุณทราบ ตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่ได้แจ้งกับทางเรามาว่า ตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งอยู่แล้วเขาต้องการคนจากสาขาเราหนึ่งคน เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมมองว่าพวกคุณสองคนน่ะมีศักยภาพในการทำงานพอๆกัน ผมเลยอยากให้พวกคุณสองคนทำโปรเจกต์ทดสอบนี้ดูก่อน แล้วผมจะเป็นคนพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้เป็นคนไปทำโปรเจกต์ที่สำนักงานใหญ่
ค่ะบอส เออฉันเลิกงานแล้วกำลังจะไป โอ๊ยรอแป๊บสิ โอ้รู้แล้วล่ะ
ลูกหมู
ค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เลิกงานแล้วนะลูกยังไม่กลับอีกเหรอ
หนูอยากจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับ แม่กลับไปก่อนเลยนะ
ตั้งใจนะลูกแล้วก็อย่าหักโหมเกินไปแม่กลับก่อนนะ
ค่ะแม่
เอ๊ะเอ้ยอะไรอะลูกหมู
หนูมีข่าวดีจะมาบอก
อะไร ข่าวดีอะไรลูก
หนูได้รับเลือกให้ไปทำโปรเจกต์ที่สำนักงานใหญ่
จริงเหรอลูก
จริงสิคะแม่ เขาบอกว่าถ้าทำโปรเจกต์เสร็จได้เงินรางวัลตั้ง50,000เลยนะ
โอ้โหเก่งจริงๆเลยลูกแม่
นี่ยายลูกแม่บ้าน สมใจเธอหรือยังล่ะทำดีเอาหน้าทำตัวอวดเก่งเลียแข้งเลียขาเจ้านาย ฉันละไม่แปลกใจเลยที่เธอได้งานนี้
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เลิกแอ๊บแบ๊วสักทีอย่ามาทำตัวเป็นผลไม้เมืองหนาวฉันไม่ชอบ
นี่วัน
ทำไม เป็นแค่ลูกแม่บ้าน จนก็จนกว่าอายุงานก็น้อยกว่าแต่กลับได้งานจากบอส แบบนี้จะให้ฉันคิดดีได้ยังไง
นี่คุณวัน ลูกหมูเข้าไปทำอะไรให้คุณนักหนา ถึงต้องดูถูกกันขนาดนี้
ทำอะไรนักหนาหรอป้าก็แย่งงานฉันไง ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าป้าได้สอนลูกป้าหรือเปล่าว่าอย่าแย่งของคนอื่น
นี่วัน ฉันไม่ได้แย่ง บอสเขาเลือกฉันเอง
หน้าไม่อายทั้งแม่ทั้งลูกหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ สภาพอย่างเธอไม่สมควรที่จะได้งานนี้
บางทีฉันก็คิดนะ ว่าการศึกษาที่สูงของเธอ ไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจของเธอให้สูงขึ้นเลย
เป็นแค่ลูกแม่บ้านมาพูดแบบนี้กับฉันน่าสมเพช
คุณนั่นแหละที่น่าสมเพช
บอส
คนที่น่าสมเพชที่สุดคือคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเองเหมือนคุณไงคุณวัน
บอส บอสจะเข้าข้างยีลูกแม่บ้านนี่เหรอคะ
ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นผมตัดสินจากผลงาน
ผลงาน ยายนี่เนี่ยนะผลงานจะดีกว่าของวัน
ก็ใช่เลยสิงานของคุณลูกหมูส่งก็เร็วกว่า รายละเอียดก็ดีกว่าส่วนงานของคุณช่วยไม่มีชิ้นดีแล้วจะให้ผมเลือกคุณได้ยังไง ทีนี้คุณรู้หรือยังว่าผมไม่ได้ลำเอียง
บอสคะแต่
ถ้าคุณรับผลการตัดสินใจของผมไม่ได้ คุณก็ลาออกไป
ไม่ค่ะไม่ลาออกค่ะหนูขอโทษค่ะอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
คุณไม่ต้องมาขอโทษผม คนที่คุณควรขอโทษคือป้าจุ๋มกับลูกหมู
หนูขอโทษนะคะป้า ฉันขอโทษนะลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะคุณวัน
ไม่เป็นไรวัน
ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ไม่ถือโทษโกรธหนู
นี่หนู ป้าขอบอกอะไรไว้สักอย่างนะ อย่าดูถูกใครด้วยการศึกษา เพราะใบปริญญาไม่ได้วัดค่าว่าใครเป็นคนดี
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ